กินหมักเฟี้ยงเอาปาดยังไงปาดครั้งนี้ปาดเป็นแว่น
อืม
แว่นเหรอ
ใช่ ปาดเป็นแว่น อย่าแว่นใหญ่
แว่นเล็ก บางนะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละ
มีดมีดใบนี้เข้ามาก สมแควสมแควพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันจ้ะ อืม อืม นะ อืม สมสม อ่ะ <laughs> ต้องจิ้มก่อน เห็นไหม อืม น้ำฉ่ำอร่อย เห็นแม่ไหมนี่ เบน
เห็น
อืม เช็ดแขวเลยพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อพี่น้อง กินบักส้ม ยำแรง บักเฟียงหน่วยเดียวอยู่กับเครื่องต้นโคโล หน่วยเดียวลูกเดียวจ้ะ อืม ฉ่ำมาก เบนปิด จับจับ